ครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับ ก็อยากจะดูการเจริญเติบโตของ Jolly Tiger นะครับ นี่นะครับ Jolly Tiger ที่บ้านผม นะ อันนี้ เขาเรียกว่าใบเหลืองทองครับ โดนแสงจะเหลืองทองนะ ก็ ลายหินอ่อน ลายด่างฮาฟ มีหมดนะครับ มีครบ ก็ ฉะนั้น ต้น Jolly Tiger ใน Lazada หรือใน Shopee เนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ แล้วก็เกิดผลดีด้วย ราคาก็ไม่แพง นะอันนี้ผมเลี้ยงมาเนี่ย เป็นไงครับ ส่วนตัวที่ reverse ก็จะเป็นมาซุยดอลฟินนะครับ นะเราก็เลี้ยงไว้ อันนี้ การเจริญเติบโตก็ดี กำลังแตกตาแตกกิ่งออกลูกนะครับนี่ ก็แนะนำให้ดามไม้หน่อยนะครับ ดามไม้เพื่อว่ามันจะ แผลมันอ่อนแอเดี๋ยวลมกระโชกมันก็หัก นะดามไม้นี่ผมดามไว้ 3-4 ไม้เลย ไม้ไผ่นะครับ เหล็กด้วย ดามเหล็กดามไม้ เพราะว่า ถ้าเกิดลมมันหักเนี่ย ต้นหนึ่งมันราคาแพงมัน ไงอ่ะ มันก็จะเสียหายมากนะ โอเค สวยนะ อันนี้ผมถ่ายให้ดู เห็นมีคนถามมาอยากดูความเจริญเติบโต ผมก็ต้องทำให้นะ โอ้ นี่ลายข้างล่างสวยนะ ใบเล็กๆ สวยนะ โอเค อีกหน่อยมันจะโตขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอนกิ่ง มาซุย ตอนกิ่ง Jolly Tiger อีกที ร้อยมันโตกว่านี้ ออกลูกออกผลก่อน นะ โชคดีทุกคนนะครับ พระเจ้าอวยพร ครับ สวัสดีครับ นี่พันธุ์อิรักกี้นะครับ ก็กระถางก็เล่นใหญ่ๆนะครับ ไซส์นี้ นะ กระถางนี้100 กว่าบาท 150 บาท ถ้าเจอร้านขายไม่แพง นะ ดูครับพันธุ์อิรักกี้ ส่วนผสมนะครับ ในวัสดุปลูกหลักๆก็มีอะไรนะ กากมะพร้าวสับกลางๆนะครับ แล้วปุ๋ยขี้วัวนะครับ ที่แช่น้ำแล้ว3 คืน กากมะพร้าวก็แช่หน่อยก็ได้ ไม่แช่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดขี้วัวมั่นใจไม่มี ด้วงนะครับ ก็แช่ได้ไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับรดน้ำทุกวันวันละครั้ง ก็ดีนะครับสำหรับคนง่ายๆนะครับอิรักกี้เป็นทนดูครับ ดูลูกเยอะมากเนี่ยทุกข้อนะครับ นะนี่กิ่งก็แตกเป็นพุ่มนะครับ แล้วก็มี ลูกทุกข้อเหมือนกันนะ กิ่งก้านสาขานับดูว่า กิ่งเอกนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับนะ เหมือนเชิงเทียนเนโมล่านะครับ7กิ่ง นะครับ ก็โอเค อันนี้เป็นพันธุ์อิรักกี้ นะ สวยๆ นะครับ ก็ จะเห็นลูกนะครับ นะเดี๋ยว คิดว่าใกล้หน้าฝนอาจจะได้กิน นะ ขอบคุณครับ อิรักกี้นี่เล่าประวัติความเป็นมาเดิมทีมันอยู่ในดินแดนบาบิโลนนานแล้ว นะผมเลยตั้งชื่อว่าชาวยิวบาบิโลนเพื่อระลึกถึงชาวยิวที่ถูกเนรเทศไปอยู่บาบิโลนเพราะความบาป แต่ถ้าเกิดท่านดูประวัติอิรักกี้เนี่ยได้ยินข่าวว่าทหารอเมริกันเนี่ย ไปหลบอยู่บนภูเขาหลบศัตรูบนภูเขานะแล้วไปเจอต้นใบกำมะหยี่เนี่ยหลบอยู่ไปก็เลยไปหลบอาจจะพ้นซุ่มยิงอ่ะหลบพ้นซุ่มยิงจากฝั่งอิรักเนี่ยอยู่ที่ต้นมะเดื่อนี้เราก็เขาก็เอ๊ะนี่มันต้นอะไรเข้าไปหลบอยู่ที่ภูเขา แล้วก็ไปเจอต้นนี้เข้าเขาก็เลยเก็บใส่เป้กับสหรัฐอเมริกาไปปลูกและขยายพันธุ์นะครับก็เลยรู้ว่าเป็นมะเดื่อ ก็เลยตั้งชื่อว่าอิรักกี้แปลว่ามาจากอิรักนั่นแหละครับ นะ ทีนี้จะพูดว่าไงถ้าจะพูดไปประวัติศาสตร์สงครามเนี่ย เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่เองนะครับที่ล้มซัดดัมฮุสเซนเพราะประวัติศาสตร์อเมริกันเนี่ย ไปรบที่อิรักก็มีที่นั่นที่ครั้งใหญ่ๆครั้งเดียวที่ล้มประธานาธิบดีซัดดัมฮุสเซนนะครับ นะก็ทหารอเมริกันไปที่นั่น แล้วก็เอาต้นนี้กลับมาขยายพันธุ์จนโด่งดังไปทั่วโลกนะ แต่ที่ประเทศอิรักปัจจุบันคงจะมีเยอะแยะเลยล่ะครับ ตามเชิงเขานะในพระคริสตธรรมก็สอนไว้ นะครับว่ามีต้นมะเดื่อพวกนี้มีเยอะแยะตามเชิงเขาหรือบนภูเขา นะครับอิรักกี้ เป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับดกทน นะถ้าเกิดปลูกอิรักกี้ไม่รอดก็อย่าไปปลูกพันธุ์อื่นนะครับ เพราะว่านี่เป็นพันธุ์ที่ง่ายที่สุดแล้ว นะ ส่วนต้นนี้ทหารไทยเอามานะครับก็คือผมนั่นแหละ นะขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับก็พามาดูมะเดื่อพันธุ์แบล็กอิสราเอลนะครับ ก็ตอนนั้นงบน้อยนะครับปลูกในตะกร้านะครับ มะเดื่อเนี่ยควรลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สัปดาห์ละครั้งนะครับส่วนผสมก็ตามกำหนด ครับก็ มันเป็นพุ่มนะตอนนี้ มีลูกนะทุกกิ่ง ตอนแรกมันมากิ่งเดียวเป็นกิ่งตอนซึ่งเล็กๆนะแล้วก็ มันเหมือนขาดสารอาหารด้วยเพราะว่าอยู่ในฟาร์มนาน นี่ผมซื้อออกมานะจากร้านคุณเอคริสเตียนนนทบุรี ก็ตอนนี้เป็นพุ่มแล้ว นะนี่ลูกนะลูกนะเห็นไหมอันนี้ลูกที่ผมห่อ4ลูก ทีนี้อยากจะบอกว่าวัสดุก็ไม่ยากก็มี อะไรนะมะพร้าวสับกับ ดินถุงนั่นแหละ 10% มะพร้าวสับ 40% ปุ๋ยคอก 40% ถ้าคิดว่าไม่มีด้วงแห้งป่นละเอียดดีก็ไม่ต้องแช่ก็ได้แต่ถ้าเกิดแช่ได้ก็ยิ่งดี นะครับ นะก็ไม่เสียเวลามากทีนี้ ก็ต้นนี้ผลแรกก็ร่วงไปแล้ว แล้วก็อันนี้ผลต่อมา ถ้าเกิดเกิน2 ปีเนี่ยกิ่งมันจะใหญ่ แล้วลูกไม่สมบูรณ์ ลูกจะใหญ่เท่าลูกปิงปอง ตอนนี้ลูกยังเล็กอยู่ ขอไว้4 ลูกนะครับ สุกแล้วหวานนิ่มก็รสชาติก็ดี นะ อันนี้แบล็กอิสราเอลที่สวนของผม ส่วนนี้นะครับ พันธุ์ไวท์อิสราเอล ไวท์อิสราเอลนะครับ มาตอนแรกก็กิ่งเล็กนะครับ ตอนนี้ยอดเริ่มพุ่งต้นใหญ่ขึ้น โตขึ้น นะ แล้วก็ดูลูกครับ ลูกนี่โอ้ลูกใหญ่ ลูกจะใหญ่กลางๆนะครับ หวานน้ำผึ้ง ใบกลิ่นหอมนะ ต้นนี้ตอนแรกนี่ที่ผมให้หาซื้อนะแพงมากเลยโห 1,500 1,800 แต่นี่ผมได้มาในต้นละไม่กี่ร้อยบาทนะ ก็มาเลี้ยง ก็ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งมีราคา อันนี้ลูก10 กว่าลูก มีไว้อิสราเอล โอเคนะครับ ที่เอาฟางปิดไว้อย่างนี้เพื่อว่าแดดมันร้อนมาก มันจะมีรากส่วนหนึ่งเนี่ยที่ขึ้นมาหน้าดินนะครับมาหาอาหาร แล้วผมเห็นรากมันโผล่แล้วผมก็ ต้นมันเหี่ยวด้วย ก็เลยเอานี่มาช่วยคุมดินนะครับ คุมก็ไม่หนามาก นะ อีกหน่อยมันก็ย่อยเป็นปุ๋ย นะครับ แล้วก็ลดจุลินทรีย์แสง อาทิตย์ละครั้งนะครับ ปุ๋ย สูตร 16 16 16 ก็ใส่ตอนที่ยังไม่มีลูก พอมีลูกแล้วก็เริ่มใส่ 8 24 24 สูตรนี้ฟาร์มส่วนใหญ่ทำกันนะครับ เพราะว่าติดผลดีแล้วก็ดกนะคุ้มค่านะครับ โอเคนะครับ นี่ไวท์อิสราเอล ลองคุยแล้วดูนะครับ นะโอเค ตอนนี้กำลังติดผลนะครับ อีกหน่อยก็ได้กิน นะ ที่สวนเราปลูกปูเล่ด้วยนะครับ ดูต้นปูเล่ คะน้าปูเล่นะครับคะน้ายักษ์ ผมปลูกไว้7 ต้น ที่เห็นนะครับ แล้วมีต้นเล็กๆอีกมากมาย เรื่องปูเล่นี่แถมครับ แต่มะเดื่อมี2 ต้นข้างหลังบ้าน นะ ว่าจะปลูกเยอะกว่านี้แต่เนื้อที่จำกัดครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ